สวัสดีครับ FC วันนี้ผมมาที่ หลังเขาย่าจุดสกัดเมื่อก่อนเป็นฐานสองหนองแม่นาจะมาอยู่ที่นี่ฮะห่างจากหนองแม่นาก็มาประมาณสัก12-13 โลได้ครับผมไม่มั่นใจอยู่ในเกณฑ์ไม่ขาด10 กว่าโลครับผม เนี่ยเป็นป่าสนฮะเมื่อก่อนสมัยนั้นผมทำงานอยู่ที่นี่ครับผม FC ตรงนี้เป็นจุดสกัดไปข้างในก็จะไปข้างในหลังเขาย่าเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาไปดูในอีกเพราะว่าคลิปนี้รู้สึกว่าผมจะ ไม่มีแบตเตอรี่ผมลองฮะไม่มีทุนครับผมจะทำด้วยใจฮะ บรรยากาศมาลูกน้อง5 ตัวครับผม FC ลูกน้องมาฮะตลอดฮะ เมื่อกี้เจ้าแดกหลง มาเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวให้ดูรอยสัตว์ที่นี่สัตว์เยอะนะพี่มีรอยช้างเพียบเลย เดี๋ยวไปดูรอยช้าง ที่นี่ยังเป็นดงสมบูรณ์นะฮะ FC ดงหนองแม่นาครับผมเนี่ยบรรยากาศ เป็นป่าครับผม นะฮะ สวยฮะสวยบรรยากาศสวยก็มาก ครับผมที่นี่ไม่มีคลื่นโทรศัพท์นะฮะตรงนี้ ไม่มีคลื่นฮะโทรก็ไม่ติดไปเลยครับ FC โอ้ FC เจอขี้เม่นแล้ว นี่ไงขี้เม่น FC ฮะ นี่ฮะขี้เม่น นี่ฮะเม่นตัวใหญ่นะเม่นโทนนี่แน่เลยเนี่ย ตัวใหญ่ครับผมไปเรื่อยครับผม ไปเรื่อยฮะไปเร็ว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  ไปเรื่อยครับตี ลูกน้องก็ไปแล้วฮะไปนี่ลูกน้องหน้าแล้วไปนี่ดงดิบดงใหญ่ดงดิบเลยนะฮะ เมื่อก่อนเป็นบุที่เป็นป่าบุ จัดให้ราษฎร จะบุกรุกมาทำมาหากินกันอะไรประมาณเนี้ยแต่ทีนี้ว่าทีนี้เขาก็ เอาคืนก็กลายเป็นโครงการฟื้นฟูป่าเมื่อ30 กว่าปีที่แล้ว เมื่อก่อนก็ทำงานอยู่ที่นี่ครับผมอยู่ที่โครงการนี้ฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเรื่อยๆฮะมีอะไรแนะนำดีๆก็จะบอกครับผมตามไปเรื่อยฮะ นี่ดงเย็นครับผม ตอนนี้ประมาณ 4:30ฮะ 4 โมงได้ธรรมชาติเย็น เนี่ยฮะมาคนเดียวกับหมา5 ตัวครับผม ลุงหวดกับหมา5 ตัวลุยป่าอีกแล้วฮะ ไม่มีหม้อข้าวมาด้วยวันนี้ผมยังไม่รู้จะเอาอะไรหุงข้าวแล้วเนี่ย ผมมีแต่ข้าวเหนียวมา ผมไม่รู้ว่าเจอไม้ไผ่เปล่าน้ำผมก็ไม่มีมาตอนนี้ ผมจะไปหาน้ำก่อนมันก็จะเย็นแล้วไปเรื่อยครับผม เราก็จะเดินมาเรื่อยสิไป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  มาถังเนี่ยอะไรเห็นอะไรเนี่ยรอยฮะรอย พวกนี้พวกรอยหมูครับผม ที่นี่หมูเยอะนะฮะ FC รอยหมูพวกนี้ได้กินหมูแล้วไปไปไปมาเร็วเร็ว ที่นี่มีกระทิงเยอะนะ FC พวกกระทิงพวกช้างเยอะครับผมวันนี้ผมก็มีข้าวมา1 โลมานั้น ผมก็จะมาอยู่2 คืนไม่ได้หรือเปล่าเพราะว่าแบตเตอรี่ผมไม่มี FC ไปเรื่อยครับผม ผมอะไรที่กินได้ก็จะแนะนำฮะ FC ให้ความรู้ครับผมให้ความรู้ไปเรื่อยที่นี่ ของกินเยอะ ถ้ามีข้าวมีไฟไม่มีอะไรมีข้าวอยู่ได้ ไม่มีข้าวก็อยู่ได้ในป่าที่นี่เพราะว่า ถ้าคนรู้จักกินนะ FC ถ้าคนรู้จักกินก็กินไม่ได้เหมือนกัน นี่ก็รอยหมูฮะรอยหมูเยอะไอ้นี่เป็นฝูงครับผมหมูฝูง มีขยะด้วย FC ในป่าฮะลึกไปไหนก็มีขยะครับผมไม่ช่วยกันเอาออก ผมเดินมาก็มีร่องรอยพรานป่าอยู่ฮะนอนอยู่ข้างทาง มีพรานป่าอยู่ไก่บินเยอะ ไปเรื่อยครับผม FC ไปเรื่อยฮะ นี่ผมเห็นรอยหมูแล้ว นี่ไง FC นี่ฮะ รอยหมูรอยหมูมันนอน นะปักหมูไงปักน้อย น้ำเพิ่งแห้งไปแล้ว ตรงนี้รอยหมูเล่นรอยหมูเล่น ไม่ต้องไปหาน้ำครับผม ผมจะออกป่าสวนโล่งเลยฮะ ไม่รู้ลูกน้องไปไหนอีกเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย ได้แล้ว ไม่เห็นลูกน้องผมต้องรอลูกน้องตรงสามแยกนี่แล้ว ต้องรอกันเนี่ยเอ้ย ไปไหนกันวะเนี่ยมา หายหมดเลยครับเหลือ2ตัว นี่ฮะเมื่อก่อนเป็นป่าเลี้ยงงัวออกมาตัวแล้วแล้วก็แลนลูกออยู่หน้าเมื่อก่อนเป็นป่าเลี้ยงงัวฮะหน้าเห็ดเดี๋ยวหน้าเห็ด ผมจะมาหาเห็ดให้ดูครับผมโอ้หมามาแล้ว เนี่ยตรงนี้ป่าสวนสวยไหมครับ FC นะเหมือนทุ่งแสลงหลวงครับมีสวนตรงนี้เป็นเขตอุทยานเขาค้อ เพชรบูรณ์ครับผมเขตนี้ ผมพยายามจะนำเสนอที่นี่จะมีหลืบเล็กหลืบน้อยถ้ำเล็กสวยครับสวย นี่ฮะ เมื่อก่อนเป็นที่เลี้ยงควายต้นสนสวยสมัยนั้นปลูก เมื่อ30 กว่าปีสิ40 ปีแล้วรวมๆ40 ปีประมาณนั้น เมื่อก่อนผมเดินประจำครับเส้นนี้ นี่ฮะ FC ผมว่าลอยกระทิงนะเพราะว่าควายไม่มีแล้ว ควายเขาออกกันหมดแล้วนี่เขียดน้อย ควายเขาออกกันหมดแล้วครับไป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 เรื่อยครับผม เดินไปตามไปเรื่อย ครับพี่ ครับสวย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  ไปฮะสวยสวยผีเสื้อสวยมากเลยฮะ เดี๋ยวเราก็จะถ่ายดูครับผม ไปไปไป ไปไป ผีเสื้อ โอ้โหสวยฮะสวย ไป ไปไปไป น้องออกหน้าไปแล้วสิ เดี๋ยว ไปแล้วไปเรื่อย เมื่อยนะครับ ผมหลังไม่ดีนะ ให้ดูไปเรื่อยครับผมดูยาวคลิปนี้ ผมคิดว่าได้ไม่เกิน2คลิป ยังไม่ถึงที่สวยดีนะครับ อันนี้แค่เต้นครับผม นี่เป็นสามแยกหนองไม้นาครับผม หนองไม้นาจะไปทางนี้ฮะ แล้วก็จะวนมาทางนี้ ก็ทางนี้ก็จะขึ้นไปหลัง เขาย่าออกซับเปิบได้ ไปห้วยทรายได้เขตสามงานได้หมดครับผมแล้วอันนี้ผมจะวนมาทางนี้ฮะดูตามกล้องผมจะวนมาทางนี้ผมจะลงมาดูป่าสนด้านนี้ที่ผมเคยมานอนอยู่มาก่อนผมเคยทำงานอยู่ที่นี่ ปลูกป่าครับผมเดี๋ยวไปด้วยกันเลยครับ ไปไป นี่ฮะบรรยากาศ เย็นแล้วครับ FC เงียบยังเลยฮะเงียบหู สงบยังเลย ครับ ทำเลยครับคิดแล้วทำเลยฮะอย่ารอ เดี๋ยวไม่ได้ทำครับผม ทำเลยในความสบายใจทำเลยครับ FC เนี่ยผมจะไปเรื่อยครับผมเมื่อก่อนผมเดินอยู่สายนี้ นะฮะไปเรื่อยมันรกหมดแล้ว10 กว่าปีไม่เข้ามา โอ้โหรกน่าดูเลย นี่คืออะไรฮะนี่ นี่เป็นกอยเปล่า FC เครือใหญ่นะ น่าจะเป็นกอย มาเร็วเร็วเร็วไป นะผมก็จะป่ามันรกฮะ ผมจะไปป่าสนข้างล่างข้างล่างเป็นป่าสน นี่ครับพี่เห็นไหมครับบรรยากาศ รกครับผม อันนี้ตรงนี้ทางมันตันนะมันต้องมุ่นไปครับ กลัวฮาวด้วย FC ที่นี่เขาดักฮาวกันฮะเพราะพรานป่าเยอะ นะฮะ กลัวฮาวโอ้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  หนามครับหนาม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  นี่ไง FC รอยกวางฮะ เนี่ยฮะรอยกวางกินทั้งนั้นเลยครับผมแก่ก่อน ที่นี่มีกวางเยอะนะฮะ พอมันเริ่มรก เดี๋ยวนี้เมื่อก่อนมันเตียน ไปเลยครับผม ไปเลยมา มันจะผมกลัวฮาวเขาฮะ ไม่รู้จะไปได้แค่ไหนก็จะไปครับผม ก็จะไปฮะ มาแล้วต้องไป มาแล้วต้องไป ขี้เกียจไม่มีงานครับผม มาเด้อเด้อเอาหายมาแล้ว ยังไม่เห็นน้ำเลย FC นะฮะ นี่ไม่ใช่ป่าอย่างที่ผมมาวันนั้นนะครับ วันนั้นผมก็จะมานี่แต่ว่ามาไม่ถึงฮะอุบิเหตุ ก็เลยต้อง มาใหม่ทางนี้ฮะ ดูป่าครับผม อันนี้ไม่ใช่ป่าอย่างที่ผมมานะฮะ มันจะเริ่มลึกไปเรื่อยๆครับผม โอ้ย ลึกไปเรื่อยฮะ แถวนี้ช้างเยอะครับผม แต่ผมไม่ได้มาทำไมเขาฮะผมจุดธูปบอกแล้ว บอกย่าบอกปู่ที่นี่ถือปู่ย่าเป็นนะครับผม ผมบอกครับผมจะมา ทำงานครับไม่ได้มาเอาชีวิตใคร ฮะเราก็เดินมาเรื่อยครับผมตี อาจจะเข้าป่าสนอีกไม่รู้ข้างหน้าจะรกหรือเตียน ผมเคยเดินมาก่อนมันเตียนฮะ FC เนี่ยเจ้าแดกนู่นแหละมานี่เร็วเร็วเร็ว ไปฮะ ผมมั่นใจเอาแค่ทำได้ให้ FC ทำดีที่สุดทำเต็มที่ครับ เดี๋ยว จักรแลนยังไม่มาครับผม แลนเอ้ย มาแล้ว FC ไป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 ครับผม จะมืดแล้ว ยังไม่ได้หุงข้าวเลยครับ สีไม่ค่อยสบายนะฮะ แต่ผมต้องมาครับผมผมต้องทำงานฮะ งั้นไม่มีคลิปให้ FC ดูครับผมคลิปมันๆครับ ผมเริ่มจะเข้มข้นไปเรื่อยนะฮะ เริ่มจะเข้าป่าไปเรื่อยแล้ว FC เริ่มจะไปหาตามป่าแล้วไปเรื่อยๆเลยครับทีนี้ นะไม่ใช่ป่าเหมือนหนองไม่ใช่ป่าเหมือนหนองแม่นาใต้ใกล้บ้านนะฮะ FC อันนี้ป่าลูกพี่ใหญ่เยอะนะฮะ นี่ฮะรอยเขา โอ้ทั้งนี้เลยเป็นด่านลูกพี่ใหญ่ ลูกพี่ใหญ่ครับมีน้ำผมมาดูว่ามีน้ำเปล่านะเดี๋ยวก่อน น้ำไปไหนกันหมดนะ รองเท้าหลุด เดี๋ยวมาดูน้ำก่อนว่าน้ำตรงนี้แห้งไหม รัก แล้วครับสิ ไม่รู้มีน้ำเปล่าฮะ เนี่ย ผมมาตามทางด่านเขา มาเร็ว มา ครับ มา โอ้แล้วลูกพี่ใหญ่ไม่รู้มีน้ำเปล่าฮะ ดูนะ มีคลองด้วย อ๋อเดี๋ยวฮะ มีคลองด้วยไป โอ้โหรอยลูกพี่เยอะแล้วไป นางเก่าครับผม ลึกมาเรื่อยฮะ ประมาณ13 กิโล14 กิโลตอนนี้ฮะโอ้น้ำมีแต่ว่าเดี๋ยวหาที่ยังตักไม่ได้ ตรงนี้แล้วมา รอยสัตว์รอยหมูครับผม นี่ฮะรอยหมู ฮะโอ้รอยหมูรอยกระทิงรอยหมูจังเลยฮะ รอยสัตว์ เต็มเลยครับพี่ ผมจะมาหาน้ำด้วยฮะจะเย็นแล้วครับเนี่ย เย็นแล้ว โอ้ผมเจอที่ตักน้ำแล้ว มา ป่าไปตองโต้เดี๋ยวกินน้ำต้องรอก่อนครับ โอ้รอยเก้งรอยเก้งรอยเก้ง นี่ครับสมุนไพร เนี่ย นี่เขาเรียกอะไรนะกระเพาะช้างอะไรนะสมุนเป็นสมุนไพรครับผม เดี๋ยวดูน้ำกันครับ ตรงนี้น้ำไม่เยอะ FC เดี๋ยวโอ้โห นี่ FC โอ้รอยกระทิง FC รอยกระทิงเยอะครับผม รอยกระทิงฮะเดี๋ยวไปดูน้ำกันครับผมไปมาเร็วไม่ไหวครับ FC ต้องย้อนขึ้นบนก่อนละฮะไปเร็วมางี้เร็วกลับขึ้นบน ไปไม่ได้ฮะดูแล้วมันเหวลงครับผม มาเร็วมา ไปเลยฮะ ปวดหลังนะครับ FC ให้ดูคลิปยาวๆลุงกับหมา5 ตัวลุยป่าครับผม สนุกจัง จะมืดแล้วฮะโอ้โหตะวัน มาเร็ว ไปลงไปสายจะไปป่าสนทางนู้นครับผม ทางนู้นจะเป็นหน้าผาป่าสนสวยโอ้เหนื่อย ลงแล้วลูกพี่ใหญ่ฮะ ลูกพี่ใหญ่เยอะ โอ้ นี่ผมมาดงลูกพี่ใหญ่นะครับ โอ้ไป เอาก่อนครับสิ โอ้ ไปเร็วเร็วเร็ว สู้ไม่ถอยมางี้มางี้ ตรงข้างล่างออกมาแล้วไป ต่อครับ โอ้ ไปเลยฮะคลิปยาว มาเร็วมา ไป เมื่อยไหม ไปต่อครับผมไป เนี่ยไปลูกน้องไป <coughs> วันนี้ยังไม่มีอะไรหุงข้าวฮะ ไม่ได้เอา ไม่รู้อะ เดี๋ยวอะไรครับที่ในป่าขวามือ นะครับ ไปครับผม ไป เนี่ยจะลงไปเรื่อยครับผม ไปเร็ว มาแล้วไปไกลครับ FC จะมืดแล้วครับเนี่ยเย็นแล้วฮะผมต้องรีบไปหาน้ำก่อนครับ นี่มีรอย ทางสัตว์เก่า <coughs> ไป เนี่ยเราทางสัตว์เก่าฮะ เมื่อก่อนเขาเลี้ยงควาย แต่ตอนนี้เขาไม่เลี้ยงแล้วเป็น ทางชาติเขาให้ออกหมดครับผม FC รอยลูกพี่เมื่อคืนเลยครับ นี่ฮะเห็นไหมลูก FC ร้อนปืนเลยฮะใหม่ๆเลย ใหม่ๆเลยครับผม ต้องค่อยๆยังไม่ได้อยู่แถวนี้นะเห็นไหม ลงทางกันไปนู่นไปครับต่อครับไปสิ ผมก็เริ่มใจไม่ค่อยดีนะทางในนี่ ไปเร็ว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  ปู่ย่าท่านช่วยอยู่ฮะ ผมก็ไม่เคยเข้ามาเป็น10 ปีครับอันนี้ครับผม ไปเรื่อยรอยช้างใหม่ๆเลยฮะข้ามไปทางนู้นครับผม รอยด่านช้างครับสี่ เนี่ยเราเข้ามาทางบนครับผม ที่นี่ช้างเยอะครับ ผมบางบนไปแล้วไปเรื่อยครับผมนี่ครับมาถึงบะสนบะล่างนะฮะนู่นฮะ เดี๋ยวจะพาดูบริเวณแถวนี้สวยๆครับผม ผมต้องไปก่อนนะผมตรงนี้ไม่รู้สึกว่าจะไม่ค่อยดีแล้วครับนี่ฮะตอนเข้าไป วันนี้ครับผม ผมก็จะเดินตามเขาย้อนไปนู่นฮะไม่รู้ไปได้แค่ไหนฮะลองดูก่อนครับ FC ไปเรื่อยๆฮะ รอยเขาเตียนแล้วฮะ FC รอยเขาอยู่แถวนี้ครับผม ยังไงปู่ย่าก็ช่วยด้วยนะฮะ รอยเขา FC รอยเต็มเลยฮะ ไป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  ดังไม่ได้ต้องคอยฟังนะพี่เดินไป ผมก็ กลัวๆแถวนี้ครับป่าสนผมไม่ได้มาเป็น10 ปีแล้ว เริ่มเย็นแล้วรอยแหลกเลย FC นู่นฮะ มาจากข้างบน ไปไปไปข้างหน้ารอยแหลกเลยไปเร็วๆ ไป นี่ครับสิ โอ้ไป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  เนี่ยฮะ รอยเขาครับผม ไปไปไป ไปเลยฮะ เหนื่อยครับสิ ฮะป่าสวนครับผม ป่าใหญ่ฮะ มีสวนเมื่อ40 ปีแล้วครับปลูกกันมานั้นนะ เกือบไม่ถึงก็เกือบครับ ไปเรื่อยครับผมเราจะไปออกทางล่างมีน้ำตกเยอะครับตกเล็กตกน้อยเยอะฮะ แถวนี้สวยครับบ้านหนองมะนาวสวย ที่สวยเยอะๆฮะ FC ออกที่โล่งนะฮะ ครับผม จะไปนู่นครับผม หนองมะนาวอยู่ตรงนี้ เราจะไปนู่นต่อครับผม ไปต่อเลยไปโอ้โหรกจังเลยครับ ไปเลยไป รกครับพี่ โอ้ย ทำครับงานต้องทำอะ ใจรักครับผม รกก็ไปครับ เดี๋ยวนะฮะปิดกล้อง <laughs> ตีไปเดี๋ยว นี่ครับทีเราก็เล่นผมไปนู่นครับวันนี้ ไม่รู้ไปทันหรือเปล่า วันนี้ไปทันกับพรุ่งนี้ครับผม ตรงนี้เราลูกพี่ใหญ่เขาเล่นฮะเราจะไปนี่ครับผมไป กันเร็วไป ผมต้องค่อยๆ FC ดูไปด้วยฮะเป็นดงหมดเลยมองเห็นอะไรครับผม กลัวจะเอ๋ ไปเร็วไป ข้างนอกยังแจ้งอยู่ ข้างในมันครึ้มแต่ข้างนอกมันแจ้งครับซีต้นสนใหญ่เลยไหมฮะ ผมเดี๋ยวหน้าเห็ดผมจะมาเห็ดที่นี่ดูนะครับผม ที่นี่เห็ดเยอะครับ นะเมื่อก่อน เดี๋ยว โอ้สิฮะหนาม โอ้เมื่อยจังเลยดูฮะซี ตรงครับผม เหนื่อยจัง ฮะเดี๋ยวต้องลูกน้อยไม่ได้กินน้ำเลยต้องไปหาน้ำก่อนฮะหยุดน้ำไม่ได้ไปต่อเลยครับ ลูกพี่ก็เยอะต้องค่อยๆฮะเงียบๆไป ไปเร็วเร็ว เย็นแล้ว เย็นแล้ว FC ไปเรื่อยฮะ เนี่ยบรรยากาศตอนนี้ ผมก็เดินไปเรื่อยครับผม ในป่าฮะต้นสน ป่าดงใหญ่ครับหนองไม้นา ไปเร็วเห็นไหมครับวิวด้านนอกฮะ ไป วิวด้านนอกครับผมสวยฮะแต่จะออกที่นอกมันสวยสวยกันนี้ครับผม เดี๋ยวจะเห็นหลังเขาย่าครับพี่ โอ้ย ที่นี่ที่สวยเยอะฮะเห็นหลังเขาย่าไปเร็วเร็วเร็ว มันมีน้ำอยู่น้ำแล้วไปเอามา เร็ว ถึงน้ำเลยไป ประกวดแต่งูพิษใน FC เป็นหวัดด้วยครับเนี่ยฮะ ไปเรื่อยครับผม นู่นฮะมาเร็ว ลูกน้องก็เดินหน้าดู ครับป่าสนฮะรอยมันล้ม บรรยากาศฮะ ทางนู้นหนองแม่นาครับผม อันนี้ไม่รู้ว่าอะไรนะฮะ สวยครับผมสวย รอยลูกพี่มาฮะ ไปลูกพี่ใหญ่ครับเดินตามมา เพราะทางมัน สุจะลกหายครับ เดินตามรอยลูกพี่ใหญ่มาตอนนี้ฮะ ดูบรรยากาศนะพี่ เมื่อยแล้วครับ ผมเดินมาพักใหญ่แล้ว แต่มาทั้งทีก็ต้องเอาคลิปดีๆครับผมสวยๆฮะไปฝาก FC ให้ดูครับผมหลังขย่าหนองแม่นามีอะไรมั่งอยากให้รู้ประมาณนี้ฮะ ตามรอยลูกพี่อย่างเดียวครับผม เอาลูกพี่ใหญ่มาทางไหนไปงั้นฮะ นี่มา มุ่นตามลูกพี่ฮะไม่มีฮาวแน่ถ้าลูกพี่เดิน รู้สึกว่าจะไม่มีใครเดินเลยครับ FC ตรงนี้ ทางลงไปไหนเนาะ เราจะแดกไปนู่นแล้วเดี๋ยวดูก่อน เห็นไหม FC เรียกบอลอะไรฮะ นี่ครับ ในป่ามีเยอะครับต้นคอครับ FC ยังไงต้องหาน้ำให้เจอครับวันนี้ โอ้ในป่าก็มีขยะนะฮะ ไปไหนดี มะม่วงป่า FC เนี่ย ต้นมะม่วงป่าเม่นกินสัตว์กินแต่มันสุกเยอะที่นี่ผลไม้เยอะป่าเยอะไม่อดครับผมไม่อดตายฮะถ้ารู้จักกินเข็ดในป่า การดำรงชีวิตในป่าถ้าคนรู้จักจะไม่อดครับ กล้วยป่ากินได้เครือน้ำก็กินได้ เครือน้ำก็มีผมไม่มีน้ำผมก็อยู่ได้นี่ฮะเราลูกพี่เขาเดินเยอะเลยฮะ เราก็เดินตามลูกพี่เข้ามาครับผมตรงนี้ ไปเรื่อยครับยังไม่ออกอีกหลายโลฮะ วัดดวงครับ FC คลิปนี้ลุยแล้ววัดดวงฮะ ต้องลุยครับ ธรรมชาติของแม่นาเยอะฮะนี่ใบตองโต้ สวยนี่ผมมาดงลึกๆเดี๋ยวผมจะเข้าลึกๆอันนี้ก็ เบาๆฮะประมาณ10 กว่ากิโล จากบ้านหนองแม่นาฮะมาที่นี่10 กว่ากิโลก็ไม่ใกล้นะ FC ตรงช้างนะฮะตรงนี้ฮะ ช้างเยอะ แต่เรามาดีครับ เรามาดีฮะ เรามาดูธรรมชาติ เราไม่ได้มาทำลายใครไม่เอาชีวิตใครครับผม ไก่ FC ไก่ไก่เอาละ ไก่ไก่น้อง FC น้อยมาแล้วมาแล้ว เมื่อยยังครับ น้ำก็มีฮะเมื่อกี้น้ำก็มาตักยาก ผมต้องไปให้ก่อนมืดฮะน้ำ ลุงน้อยยังไม่มาครับมาแล้วเร็วเร็วมาแล้วมาแล้วมามา โอ้ไป ไป ไปเร็ว ไป ลุก ไป เนี่ย FC รอยเขาใหม่เนี่ยฮะ เนี่ยเป็นรอยใหม่เลยฮะผมก็ตามเขามาครับผมไม่ตามเขาฮะผมเดินลงไปทางนี้ผมก็ต้องตามทางไปทางรถเก่า เขาไม่ใช้ก็เลยกลายเป็นด่าน ทางตรงนี้ฮะไปเรื่อยครับผม เหนื่อยก็ยอมครับพี่ ถึงจุดหมายฮะผมจะไปป่าสนนู่นแหละ เป้าหมายผม วิวป่าสนไปอะไรกันนะ ไปเร็ว วิวป่าสนด้านนู้นครับผม หลังพญาป่าสวยฮะเดี๋ยวใจเย็นเมื่อยแล้ว ถ้าวันนี้ไม่ได้ดูก็พรุ่งนี้ครับผม คลิปนี้ไม่เห็นก็คลิปหน้าฮะ แต่วันนี้ก็ดู <coughs> แถวนี้ก็ ดงเยอะดงใหญ่ ช้างอยู่แถวนี้เยอะครับตอนนี้ FC เห็นนกไหม ป่าบุนกเราจะไปกันแกะลกหน้าดูเลยเนี่ย นี่ FC นี่เป็นรอยพวกกระทิงฮะ นี่ครับรอยใหม่เลย เนี่ยที่นี่กระทิงเยอะหลังเขาหญ้า เนี่ยควายไม่มีแล้วครับผมควายเขา ออกมาเสียงอะไร FC เดี๋ยว เสียงอะไรข้างหน้า ไปสิมาทำไมกันเล่าไป นี่ครับซีโผล่แล้วฮะ โผล่นอกแล้วไป โอ้ ยังเป็นรอยลูกพี่เดินเยอะครับผม นี่ฮะป่าน้องแม่นาป่าใหญ่ ผมไปเรื่อยครับไปกับผมไปเรื่อยครับผม โอ้โหเมื่อยแล้วครับ FC เสียงไก่ฮะ